โอ้ยมาอีกโอ้โหเย้ยผมลุกไม่ทันโอ้โหจบกันโอ้หมดกันเลยสวยเพื่อนไวช้าเกินยัดเข้าห้องเลยยัดเข้าห้องเลยไอ้ระเบิดควันอะไอ้ระเบิดแก๊สอะยัดเข้าห้องเลยเอ้ยไม่ไม่ไม่นี่เนี่ยเก็บปืนในตัวนี้ไปเล่นก่อนมันมีสองตัวที่ผมยิงทิ้งไว้เนี่ยกับอีกศพหนึ่งข้างหน้าเนี่ยโอ้โหอะไรวะมันเก็บหน้ากากผมไปใส่แน่เลย เอ็ม เค กูหนูน้อยนั่นไงเพื่อนสวยสวยไอ้ <laughs> อ่ะถือซะว่ายิงให้เพื่อนแล้วกันเว้ยแกไปยัก เอ็ม เค มาก่อนเออแกไปยัก เอ็ม เค มาก่อนโอ้ยิงไปสามตัวอีกแล้วแม่งกระเป๋าใหญ่ด้วยกระเป๋าใหญ่ด้วยฝากเก็บปืนมาด้วยปืนสีไฟอ่ะ
ถ้าอยากเรียนรู้ภาษาเกาหลีก็ต้องมาติดตามมันครับ
มันย่องเบามาตอนแรกไม่มีคลื่นเพิ่งมาได้ยินคลื่นตอนช่วงบันไดใครจะไปลุกทันกำลังเคลียร์กระเป๋าเข้าเซฟเลยซ้อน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 กระเป๋ากระเป๋ายี่สิบหน้ากากกันแก๊สเอง